หล่อเลือกได้แต่รวยเลือกก่อนโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆอ่ะมาลุยกันก็คือ หล่อเลือกได้นั้นจริงรวยอ่าอ่า หล่อเลือกได้รวยเลือกก่อนอันนี้มันจริงแต่มันจริงสำหรับเอาถ้าเป็นงานวิจัยนะก็จะเป็นยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้ารวยอ่ะมึงเลือกก่อนเลยหล่อมึงกินทีหลังผู้ผู้หญิงจะไม่ได้มองตรงนี้เป็นหลักแหละ แต่เฉพาะด้วยนะวงเล็บนอกจากอายุเท่านี้แล้วนะยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าขึ้นไปแล้วนะ วงเล็บว่าผู้หญิงมีสถานะทางเศรษฐกิจไม่ได้สูงมากนักถ้าผู้หญิงที่มีเงินมากแล้วเขาจะเริ่มไม่ได้มองหาผู้ชายที่แบบรวยเวอร์บ้านดีอยู่แล้วได้รับความอบอุ่นอยู่แล้วฉันไม่ได้ขาดทรัพยากรฉันก็มองหาผู้ชายที่หล่อมาเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีของลูกฉันยอมจ่ายเงินจ่ายทรัพยากรซื้อรถให้ผู้ชายขับอัพสถานะผู้ชายให้เทียบเท่ากันพอๆกับฉันเพื่อให้เขารู้สึกภูมิใจที่อยู่กับฉันแล้วมาเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีกับฉัน เก็ตตรงนี้ไหมแต่ถ้าผู้หญิงที่ขาดทรัพยากรด้วยและเริ่มอายุมากเข้าสู่เริ่มต้นการทำงาน จะเป็นลักษณะที่ว่าผู้ชายรวยได้เลือกก่อนอ่านะก็